สวัสดีค่ะ รถกระบะมือสองราคาเบาๆ ตัดสดด้วยราคาหลักหมื่น มาให้ชมกันแล้วค่ะ สนใจคันนี้นะคะ รถอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะทุกท่าน สนใจเน้นโทรติดต่อโดยตรงกับผู้ขายนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แต่ก่อนอื่นอย่าเพิ่งโทรค่ะ ฟังรายละเอียดเกี่ยวกับรถกันก่อนนะคะ รถกระบะ Mazda Fighter รถปี เก้าเจ็ด เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซล พวงมาลัย power แอร์เย็นค่ะ ราคาคันนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาท ภาษี หกเจ็ด นะคะ รถกระบะดีเซลเข้าไร่เข้าสวนกันได้สบาย บรรทุกได้นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ พวงมาลัยเป็น power แอร์เย็น เพลงดัง เบาะหนัง มีระบบเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะ ช่วงล่างดี ยางดี เบรกดี ขับทางไกลได้ค่ะ ภาษี หกเจ็ด ราคาตัดสดถูกๆ หกหมื่นเก้าพัน บาท เอาไปใช้งานกันแบบคุ้มๆนะคะ พิกัดดูรถนะคะ อยู่ใกล้กับสนามบินอุบลราชธานีค่ะ เมืองหัวสนามบินนะคะ สนใจเน้นโทรค่ะ อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ แอดมินใส่ไว้ให้ทั้งหมดแล้ว ถ้าหากทางเราแจ้งข้อมูลผิดพลาด หรืออ่านข้อมูลผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ